ลูกอยู i, ่พ so ุ oh, ่นอ ah, ้าวอยู uh. yeah. ่พุ่นกันโอ้ลูกไปนํากันมานําเฮ้ยนั่งนซ้อนกันเลยพี่น้องคือบ่รู้กันเลยโอ้มื้อนี้น่มาลมาเฮ็ดยูย่านโอ้ตากกอกจิกัวเนาะเออกกิัวบ่พี่มานํามื้อนี้ตินเออมอตาลามเลยบ่ยิ้มบ่ยงซะเลยบัดเบิ่งเข้าแล้วยิ้มกันด้วย ไม่โอ้มีพี่ีนอยนกีนม่ใช่น้กกินบนี้นอกเลยมึงกินนำกู้มึงต้องฟังความกู้ด้อออนม่ตบว่าคื้อี่น้องกินได้เลยมเขาเขาเขาในป้อแลกันกินแล้วเาสิก่เดียวกันเดียวกันข้าวอันเดียวกันพี่น้อย ตาสีกินนะกินพอเลยกินน่ะพ่อแม่เอออะพาไปดูนุ้ซะยำเป็นมบบนัะนกันเฮยไปเห็นวันนี้อยู่ป้าเฮ้ยวัยยุคไปหน่ะเอ้ยเนไปเห็นตอนนพี่เข้ามานี่เลยบุกซเอาม้อ่ะจอดาแต่ว่าลูกเราลูกจำให้เขาจำเรากินด๋อยได้พี่น้องเลยเดี๋ยวเดินรอบเข้าเดี๋เอางไปเ้อ แม๊บนะน่ะสบายดีไอ้บุญรอดสบายดีลูกชายบุญยงสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าไปเคี่ยวขินข้าวลูกมาสัลลี่มาเอามากินข้าวสัลลี่มาห้ามเปิดเพลงเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยพูนพูนวันรอท่าพูนนะพี่น้องเอ้ยพูน ตลาดที่ส no uh, ุดพ like. ี่น้องเอ้คือดังที่อันอันนี้กับมากระจันกระจีว่าเฮาสิไปป่าเอาคมเฮาเด้อมาสั่นพี่น้องถึกการค่มงามของอันนั่นแหละอ่าแล้วเดี๋ยวบ่าวน้ำก็จะได้ตามเข้าไปพี่น้องไปเบิงน้ำคนเห็นบอกคนเขียนกันมาพี่น้องเอ้พอบุญไทยกับมาจอบเมทอมิดกับมาจอบหมอสสมเร็จหม้อนี่โอ้พี่น้องเอ้พออ่ะพอพุนไทยมาแล้วอันนี้เอาไปเที่ยวเด้๋ยนาะนี่ก็ยังบนรถละพี่น้องเอ้ยยังหุ่นเข้ากันตอนสงกนใสกันงอกละ ก็ถือว่าป้อมนำก็สิได้อันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้ไปนำนี่แหละก็ขออยาอีพ่ออีพ่อกับแม่นกไปนำเด้อไ,ไ,ไ,ไปแล้วก็ไปการปูการยังเซาติก็สิไปพี่น้องเลยแม่นกไปนำเด้อไปละกันย่าแม่นกเด้อบอกบอกไปเราเหาะเราได้ฟูเราเอามาไายเนาะเอ้ยเนี่ยนี่ป้อมซิปเนี่ยนี่นะนอนจนคำจะเกิดไตอืมไตเนาะไตเอาห้งยังแล้เราได้เอามาไขยเนาะ เราเราบัดออกมาเอามันพอเด้อยอ่าฮะไปจำกินข้าวอ่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะสนุกคนก่อขวากินมีอ่าเมนูลายยางมีมกซีนหมูมีออมบอนมีมกโอ้ยลายางพี่น้องเอ้ยมามาบัดมาเข้ามากินข้าวกินนะกินน่มามามากินข้าวมาอืเพราะว่าอันตรายพี่น้องเลยไหมเพราะยันยันยันบุญยองซีซีอกอก กะสิขอไปนําบอกบอกว่าพีนองบ่หาไปแล้วมันอ้วยอ้วยมันเ็นังว่าเออบ่เป็นหยังละอายโอ้ตลานี่พี่น้องเอ้ยออความพยายามของเผาตลาเนาะเขาส่งมาเด้นี่น่ะปังแล้วไอ้วัดนี่นอนอยู่ซยบ้านน่ะอยู่หัวหยังอยู่นํางนํางัดไปนี่ละขอเป็นกันเนาะไปนําเด้อเด้อไปนํามันนี มันทางเก่าอืมเจอกันเก่าไปเก้าก่อนเก้าไปตะกี้เห็นเออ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 ไปขึ้นมากินเก่าพูดนลยมาขึ้นมาขึ้นมาซารีเนี่ยโบไปที่ปานอะโบไปยืนบัตรฮาเด้อเออแล้วก็บอกลูกได้ว่าไปไปลรามานำพ่อได้สิเด้อบอกไหมลูกไปได้พูดลรามานำพ่อพ่อนำกับแม่นนกเด้อไหม ไปไกลปู่ก็มานําพอนําแม่นูคพุ่นน่ะพุ่นบ่มาลูกอพ่นูือพุ่นอ้อยู่พุ่นกันโอลูกไปนํากันมานํานนั่งซ้อนกันเลยพี่น้องคือบ่รู้กันเลยโอมื้อนี้น่มาล่ะมาเฮ็ดบ่รู้ย่าเนาะโอ้ตากมกอกจิกหงอเนาะเออกอกติหงอบ่น้องนั่งอยพุ่นไปกินซิแล้วมาีพ่อเนาะไม่เข้าจะเอามาบ่พ่อลูกจะเอา มามาบ่ะไปบุษไส้โนมณีไปบุษไส้โนมณีได้ซีนมาแล้วมาค่ายด้วกันเนาะอพี่น้องเออพอได้ก็ได้นั่นแหละพอหลายหลายคนเป็นห่วงพี่น้องเออาเสื้อในว่าหลายหลายคนคงจะเป็นห่วงคือกับบ่าวบุญนมสันกะอ่าบ่าวบุญนมจะขอดเป็นตัวแทนให้เอฟซีน่อพี่น้องเนาะสาวนกก็จะไปนำสาวติ๊กก็ไปนำแล้วก็เป็นระดมกันทุกอย่างพี่น้องเอเนาะให้หลังจากอ่าได้เนี่ยให้มาจนมีบุญมากระยาขอให้แต่บุญยงมาเนาะ เฮ้ยน้องเอ้ยเนาะกินไอ้บุหีหลอดเอ้ยก็มีมีผ้าปเออไม่กินข้ามาเอารูกกินแล้วกินแล้วมัม่บ้างแค่ข้าว้น้านั่นซ้าวันหนึ่งลูกตัดกินไปบ้งฮันแล้วแล้วเออมาพวกินฮาเนเอออันนี้มกยังนี่มกสิพับป้า กินตุ่มแล้วมันนั่งอะไใคร่าจมาให้ซื้อน้ำมาวันอ๋ซื้อมาก็ไเอาน้ำใส่กันอาน้ำใส่ซื้อมาแล้วก็คว้าซุกกันกินเนาะมันแม่มีอะไรที่จะได้กองฟรีจากพวกเขาเล่าเมาซื้อเิ่เน่าอมมกแบบนี้เป็นคนก่อนเล่ยภาพละไะร้ไม

Yên hai lần nữa không nào? Không nào. Bắt à. à, à. ăn tin lòng anh nhắm hết ạ Nó không làm tin Nhắm hết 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 không hết Nhắm hết Nhắm hết Nhắm Nhắm hết Nhắm hết Nhắm nó Nhắm hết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  Nhắm Nhắm เดี๋ยวซ่ําเกังบังซื้อเคาเฮาซื้อจัก2ป่าวพุ่นน่ปอมาแบ่งๆจะแบ่งแล้วพากันคนพากันอยู่เฮือนเฝ้าเฮือนเด้อยอ้สิไปไปแล้วก็สิอ่าจอบเอามานี่มาคือเาดบ่ไปแล้วมันาเาบ่เฮามาไปหานี่ันจอม อันนี้อันนี้ไปเฮ้าพวกมันเมื่อยไปบอดหรอกไปจะขันเปีมามันซาเอะใชอย่างยากเลยไหนยางระบายเริ่ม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 มันแรีว่าเริ่มเก่งแล้วนะคขณะมามาพบกับอันเสือเข้าเนี่ยเริ่มเป็นแบบบโบแบบโบขมูบอย่างไรหมักระบายเออ เป็นเกปือเป็นเกนือหมักใบเป็นเกือยักๆไปใบบ้านเนาเป็นมาดูตัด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 หัวเศษตัวม่นเป็นตะมึนเนาะมาอ่อดึงเขาย่องเขาห่องเนาะมุกตะเป็นหน่จะเตาด้วยๆเนาะทำอสเป็นลุงลุคุยก็ว่าอันเขาไปเราก็ไปน้ำกันเด้ปูนำกันมานำกันลุงจีโก บ้านมาหอันก็ย่างขึ้นมาเราจะไปป่ามันนี่ไอโบได้จะไปป่ามัอนี่โบมีคมเถื่ออาหารสอเกตหนอสกับเลยเขาทาาปฟตอนนี้แล้วเปเขาเนี่ยเราลอกป่าอนนะป่านะ กองบันเขาหมดเนาะปั่มอมลายเนาะปัมอมลายอมองกลางอลยมาที่มาสัดมานี่ก็คือกันเขาเข้ากินมาพูดเข้านะเขากนกินเดี๋ยวนี้เอ้ยตะกบตะกุงหูเดียวกล่ออเหอจริงมันเป็นตะกุงกันแะ้วว่นอ่ะือเนินบ่ก่ย่องส่คน่เลยนี่มาข้าเฮากินอาไปลองเอาพวกกิน นัเบต่ก็มึงกินเจากบ้านมึงได้ไหมเอาคึ่งเส้นเดีอนมึงหลอนงหรอเออนั่นะกําฮ่าก็เห็นเป็นยัี้ก่อพี่มานน้มันี่สิเนาะเออมามาโยมตัเลือตล่สมอเลยมบงยิมบึย่งซะลรบัดบังเข้าลยิ้มสกันด้วย ไม่โอ้มีพี่เดียวพี่น้อยนอกดีนอกบอกเลยมึงกินน้ำกูมึงต้องฟังความกูเด้อเออแม่ตบฟังว่าแค่ที่พี่น้อยกินได้เลยผมเขาเขาเขาดิป้อนแรกกินมันแล้วไปเขาสิกรเด้อกะกันเดียวกันเข้าอันเดียวกันพี่น้อย กินอ่ะกินพอเลยกินพ่อแมเอ้ออะทานุซะยังเป็นมาแต่กไปเห็นวันนี้อยู่ป้าไ้ยุไปนัไปอย่าเอนไปเห็นตอนพี่เข้ามอนี้เยบปสิเอาหม้อจอดลูกจาให้เขาจำเรากินดูไปเด้พี่น้องเด้อเออเดินรอบเข้าเด้อับไปเ้อ แมปนั่นเนาะเฮ้ยอันเป็ดอะคุมซะลยพี่น้องเฮาป้อนหุกินตะยากเนาะพี่มาจากมื้อนีให้บอกมื้อนี้มาป๊บนี่คุมหมดเลยเค้านี่หมดเลยมื้อนี้อายเคยจเพิ่นนึงแล้วพอตอนอายไปนกผู้เดียวอยู่อันบ้านห่างันาบึงเสียมเสียมเาด้คอน่บานี่่ะ อุ่นฟาดหัวมจึงอ้อมาเป็นหมวกวัดตอนนั้นเดนตัวอันอจำเจนนี่เนาะป้า,า,นะากนลวน,นันว่ารอโดนเหนึ่งหานเลยเขาไม่ยังแต่ว่าเรากองไปกองมาให้ชิบมันบูเชอมามาบ้างนีดเดตัวตะกึ่งซะตลอดพี่น้องเลยมันจะว่าหม้อนี่แหละเฮ้ยมันบอกเฮ้ มาเขาจะรอจะกิัก่อนกินมาเกอกินรอกินเลยอ้าวยานแล้วพี่น้องเองยันแล้วมเกือกชนนี่แหละเอ้คือมาไดอันเฮ็ดวากีนี่ก็นะดอกพี่เข้าลุกหน่งลูกยาพี่เข้าแม่พี่ทุกนพี่ทุกพี่ยนกพี่เกาขี้กะพี่กิ เขาบอกเากินมามันขุดบตาอัจุดุกขดแต่อักจุดุกกดจึ๊จดูเอาใกเขาข้าวข้าวข้าวแต่เขาคำเดียวกันเขาเขากินเนเขาบอกกิ่นอยู่เนาจับเอาไว่บางพันนเอ้ยบะบัดก็แห่มันกโอ้นกบขาี่ดังโอ้ยโอ้ยยี่มีปรกันหมดเลย พอหดเกินปพี่น้องบูเสียยลบลู่ได้แบบนี้เนี่แมุ่่นไปวับเป็นกันมดเลยอันนี้หลวงหัวโปมานน่ะตนึงหัวโป้มันน่งตัวหัวโปมาน่ปอหนโอ้ยจะดีนมอยัน่ายิมหล่าโอ้ตายแท้สุดอันี้นะโยอันุ่จะไปนํากันไหน ผ้าสิสอกใส่กันมันก่อนมันดึกนอนบ่ฮู้ังดอกใส่มากันคอบ่ๆแปลงนะนาตเออเออมันหันซะแล้วเนี่ยโอ้น้ําซอกบ่แล้วนี่ก็ยิ้มอมกนะพี่น้องเอ้ยสักตาซะเฮากินกบ่กินตะกยนเนาะโตะกยนนี่พี่น้องเอ้ยอ้าวแม่นบ่อ้าวบอบ่แม่เอาอันบ่หตัวอันนันน่ะ เท่มนะใหญ่ขนาดยักษัขนเส็นซะบุ๋งบ่เอาคิีมเอาออกก็ได้อืมเอาต้มบ่กันครีมก็ตักีบตัวเดียวอืแม่มันก็บ่เบิ่งเลยเนาะเอาไปคิดเราก็ได้ไปกินข้าวเราก็อกินเด็ดมันก็กันเราอยู่นําตัวแมวลิ้นตัวแมวไล่นะเฮ้ยไปมันกันไหีหน่อยลินตัวแมวมัไปเอาปุ่นไปเอาปุ่นไป เพราะแค่ไหนแต่สาวลีพี่น้องอ้ยโบคือเพลินแค่ไหนขอบใจเด็กน้องเด้อที่อยู่ในมาเนี่ยกายาหนองเลยเพราะทีอยู่กายูเพราะบูยูกายาเนาะเขาบูยูกูบูยูกายายืนเต็นท่านี่กระมวนแล้วเนาะเนาะเป็นบบฟังคุมเลยเนาะมันมันต้องมีมีพี่มันบอกวาดเลยเนาะมีพี่ไอสมพ่อเด็กน้องจึงยานอยู่ป่าเนาะเป็นเท่านั้น ยูป้าในข้อหายเนึ่งข้อหายเฮ้ยพี่นอ้อยมื่อเมื่อก้อนนี้ลงพื้นทีดิเอะเอาอยาัางเช่นพื้<ม>นทีไปน้ำเฮาไปอย่างเจ้าด้วยด้วยยังต่างมันบริมาปุ๊บเป็นเป็นลายไม้เลยไปมาอ,อมุ้มกรบโปรงได้ในมือซาว <laughs> นนี่พุ่นเนาะอันอันอันนั้นยงนะไปแข่งเคลื่อนซาลีอุ้มมาแหละเน่ยพี่น้องเหยอชี พอดีอันบ่าบ้านำกลับไปเวียงมาเดอบอกให้สน,นุกประคองทา่าเป็นองที่เจะมมาทันนักกระยาเด้อเรื่องลวงพ่อตองเวทนว่า<อ>งออาเออด,งด้ออาชีพไปอาชีพจอบขอออกมาเด้ออาชีพจอบขอออกมาเรามีแต่น้องกับไอ้เฟืองอยู่บ้านเบื่อ,อนผู้เท่าท่าเด้ออือเป็นองเนาะอ่ะว่าจังสันพี่น้องเนาะว่ากันต่อไปเด้อเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องพ่อจะได้ไปซื้อข้าวมาไว้ให้ผู้เฒ่าอาจจะมา ซื้อเคร mm ื่องให้เขาเจ้าอยากเครื่องแนวซื้อมาเขาแบ่งไว้แล้วคาะจะไปนะขณะไปเข้าในี่ปุ๊บนี่เขาขึ้นมาเอาเครื่องในี่เขาปั๊บไปผู้เดียวเลยเขาบูร่างไปเลยเอออ่ะจังสรัพยพี่น้องเนาะพบกันที่ต่อไปคลิปนี้บ่าวนำเขาอนุญาตเขาคำว่าสบายดี